สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม HOK กันอีกเช่นเคย และในคลิปนี้เราก็มา solo rank กันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรามากับ support สุดเท่ จริงๆมันไม่ใช่ support หรอก มันเป็น fighter อะแต่ว่ามันแทงได้เว้ย ผมคิดว่ามันแทงได้ มันคืออาดูอินใน ROV ตัวนี้น่าจะชื่อแฮหัวตุ้นนะครับ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยด้วย น่าจะเป็นแท้งผู้ชายเท่ๆ มีไม่กี่ตัวนะ สำหรับแชมเปี้ยนสายแท้งก็น่าจะรู้ดีกันอยู่นะครับ สายแท้งสาย support อ่ะ ก็จะมีตัวที่แบบว่าแปลกๆอ่ะ <laughs> มันไม่เท่เหมือนพวก fighter พวก assassin ไง ถ้าเทียบกันอ่ะ จริงป่ะ แต่มีตัวนี้เท่สุดละ โดนใจวัยรุ่นต้องมีมอทอสเอามาแทงได้ ส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นพวกสวยๆงามๆนะครับ ก็จะเป็นสาย support นะ นอกนั้นก็เป็นตัวแปลกๆละ <laughs> เดี๋ยวรอเขาออกมาดีกว่า รอเขาหิวนะครับ เรา จะ stun ให้ลิงรอนานแล้ว ต้องให้ลิงเฉิดฉาย stun ไปอีก โอ้โห เด้งดึงดังไม่ต้องไปไหนครับ เรียบร้อยครับ ลิงเกิดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ ลิงคือต้องมีของนะท่านผู้ชม พอมันเกิดแล้วแบบมันจะเป็นตัวที่อันตรายมาก มันแรงอ่ะ ถ้ามันมีของอ่ะ ถ้ามันไม่มีของก็ รั่ว <laughs> แล้วมันไม่กลับด้วยนะ เฮ้ย เอาเมดมัน เปล่าเปล่า โอ้โห เมดมันรู้ว่ะ เดี๋ยวเก็บคีปก่อน เอาแล้ว อันติมาแล้ว เท่โคตรเลยนะครับ ในบรรดา แท้ง ที่เอามาซับ มันไม่ใช่แท้งธรรมชาติด้วยนะ ผมว่า นี่ไงล่ะ ทีมจึก นี่ไง เท่กว่าลิปโป้ ลิปโป้มันก็เอามาแทงได้ใช่ปะ เพราะพอลิปโป้มันคือมาลอด RV อ่ะ ก็เท่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่า ดาบนี่คืออย่างโหด อย่างตึง เรากองกำลังเสริมก่อนเพื่อนใจเย็นๆนะ ยิงตัดต่อมันไปก่อนสไนเออ แบท เห็นแล้ว นี่ไง มาดิครับ รออะไร ไม่ต้องหมดแล้วไหม ตัวเปิดพระนครนะเว้ย นอกจากหล่อเท่แล้วยังชอบเปิดด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> หลากไส้ เดี๋ยวเราไปซับลิงผมว่าแล้วลิงจะโดนแล้ว เอามาเร็ว ไอ้ยาพลาดแล้ว เฮ้ยมันไม่กลับว่ะ สไนสองนี้เฮ้ย <laughs> ส่องไกลเกิน เฮ้ยโดนด้วย วัยรุ่น หมดเลยไหมลิงเก็บหมดครับ ลิงเกิดแล้วนั่นไงผมว่าแล้ว ตบทีมีร้องอะตอนเนี้ย ระวังโดนเลเซอร์นั้นนั้นนอน เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน เฮ้ยเฮ้ยมันจะล้วง มันจะล้วง เรากันอยู่ เรียกใครมาก็ไม่มาแล้วนะครับ อ้าวไม่คนมาว่ะ เสี่ยวเหมยมาแล้ว เสี่ยวไหม เสี่ยวไม้ มึงชื่ออะไรกูจำชื่อไม่ได้ นี่ครับส่องเพลินเลยเพื่อนเรา เราไม่กลับด้วย เออกลับเถอะ ถือว่าพี่ขอ อะไรทิมผิดแล้วไอ้น้อง เอ็งทิมผิดแล้ว เปิดแล้ว เอ้ยกูโดนฉีดแน่เลยกูว่าแล้ว โอ้โห แล้วมัน โอ้ย อะไรมันจะสโลว์ขนาดนี้วะ เอาแล้วครับ มากันตรงนี้ต่อ เฮ้ย ใครสด ใครสด ตัวเปิดอยู่นี่ ใครสด เออ นั่นแน่ นั่นแน่ ไอ้ยะ จิ้มเจิก เฮ้ย ไม่ขิด โอ้โห เอา โอ้โห ตัวเฉย รอดป่ะ ใครเห็นก็ว่าตุยครับ เสี่ยวไม้ <laughs> ชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย ถ้าเป็นชื่อเสี่ยวเหมยน่าจะเพราะกว่ามั้ง ยัดป้อมไป ไม่มีอะไรทำก็ตีป้อมไปเกาะกูมาอีกแล้ว เกาะเด้งเลือด นี่ไงล่ะ โอ้โห จะลาดซะหน่อยเพื่อน ขอสักตัวเถอะนะ เราปล่อยให้นายมาแบบเยอะแล้วนะเนี่ย เราขอบ้างเลย เราว่านายเกิดพอแล้วนะลิง เอาเฮ้ย เอา อันนี้สดอีกแล้ว เอา อ๋อ ถึงว่าทำไมสดป้อมยังไม่แตก ตาม ว่าเดี๋ยวลิงโดนทุบ ทันไหมนะ ไม่น่าทันแล้ว มีใครจะมาลงหลุมไหม ไม่มีใครวับ เอ้ย มีเว้ย เฮ้ย <laughs> โดนเด็กว่าแล้ว เล่นไม่ดีนี่แบบยับนะครับ ไอตัวเนี้ย ตาเฉียวเนี่ย น่าจะเป็นพี่ของเสี่ยวเฉียวอะ ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยนี่แปลว่าอะไรนะครับ ไตเกี้ยวหรือเปล่า เขาก็แปลเป็นเสี่ยวเสี่ยวเกี้ยวอะ เสี่ยวเฉียวเป็นเสี่ยวเกี้ยวอะ น่าจะเสี่ยวไตเกี้ยวนะตัวเนี้ย ตัวซับฝั่งนู้นอะ อยู่ที่ว่าเราจะเจาะยังไงดีกว่าครับ ผมรอ อะไรวะกูแทงนี่กูตัวเปิดนี่วะ ผมรอเพื่อนตามเลย เฮ้ยตาม เฮ้ยมันสโลว์มันออกของสโลว์ เฮ้ยโอ้โหเป็นไงครับ เราตามมาซับ แหมไอ้ลิง skin นี้เดี๋ยวผมต้องเอามาเล่นบ้างแล้ว ผมมีนานแล้วเนี่ย skin เนี้ย แต่ไม่คิดที่เอามาเล่นเลย โดยส่วนตัวคิดว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยเท่ว่ะ มันตลกอะ เอาเด้ มาเด้ในป้อมนี่แหละ โอ้โห สดเกิน แรงเกิน ไม่ใช่สดเกิน เอาดีครับ คุณจะทำอะไรผม คุณจะตีเข้าหรือเปล่า ทั้งคนทั้งป้อมตอนนี้ก็ตีไม่เข้า <laughs> ออกเกาะเต็มพิกัดอะ แบบว่ายืนไข่แข็งกันเลยทีเดียว คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วได้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ผมว่าเล่น support นี่ ถ้าเกิดคนเล่น support เป็นๆเล่นเก่งๆเนี่ยนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ rank ขึ้นง่ายกว่าเล่นตำแหน่ง mage หรือว่า carry นะ ไม่รู้เลย เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่าผมเล่น support เนี่ย รู้สึกว่า rank มันขึ้นง่ายกว่านะครับ ตอนที่เล่น mage เยอะเลยอะ จริง โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ